สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้เรามาที่บริเวณสวนยางของลุงพลครับ เรามาเฝ้าดู ว่าไฟ จะลามมาถึงไหนเนาะ โอ้นี่ยังมีรอยของไฟไฟป่าไหม้มานะครับ
เอ็นพาป้าไปด้วยป้าไปไหน เอฟซีตัวน้อย พาป้าไปไหน ใครมาบ้างมาเกือบทุกช่องเลยค่ะที่อยู่ที่บ้านลุง นะคะ โป้ง เปิ้ล
ส่วนภูเขาเนี่ย ส่วนดินฟากห้วยนี้ไปก็ ดินอยู่ตรงนี้เอาชามปักให้อยู่ประมาณนี้ ก็เล็งได้เกียบต้นมะม่วงเลยตรง
นี้บนภูเขา ยังไม่ดับเลยยังขโมย
เมฆมากเราให้ฝนที่ตกแล้ว
ด้านนู้นก็ ควัน
โอ้ฝนจะตกนะครับเนี่ย
ไฟกำลังมา แต่ว่าของเรามันไหม้แล้วมันก็จะไม่เข้าอีกเข้าเหมือนกับมันมาไม่ถึงแต่ว่าลมจะพัด ข้ามพัดเอาใบ ใบยางมันมันใบมันปลิวนิดเดียวนิดเดียวเศษไฟก็ขึ้นเป็นใบไฟลุกได้
เฮ้ย ยังบัดที่นี่น้ำมนต์เหรอเป็นยังน่ะ
เอาว่าหันรถเป็นยัง
ห้อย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 
ไงพันรถพวงมาลัย
เอ้า
เดียวเองบอก ฮะพวงมาลัยเดียวเองบอก
นี่ไง
บัว
กองป่านั่น
ตอนนี้น้ำ ไม่มีนะครับก็เอาขวด น้ำเปล่ามาเทรถรถ
ทุกปีป้าก็จะมีถังถังพ่นน้ำแต่ว่าเราไม่ได้มานานไม่ได้
ป้าอะไรไม่เป็นไร
เรามาดูก่อนครับถ้าไฟลุกลามเยอะกว่านี้เราต้องใช้ถังแบบถังพ่นน้ำไม่งั้นก็ถังแบบเพลิง
มอด
นะครับไป
อันนี้ก็คือ
เรียบร้อย
นี่คือไฟเข้าครั้งก่อนนี้ต้นนี้มันจะออก
โดนไหม้หมดเลย
อันนั้นคือไฟเข้าครั้งก่อนมันขึ้นใหม่นะ ตรงนี้มันจะไฟเข้าประมาณท้ายๆตลอดเลย ก็เลยไม่รอด
ก็เคยมาตัดหญ้ากับลุงไงมาตัดหญ้าอยู่สวนยางป้าอะไรกันหมดก็เลยเอาเคยมาตัดหญ้าอยู่
แดนอ่ะ
พี่ชัยการไฟไหม้นี้รู้ไหมว่าตรงไหนเสียหาย
ไม่รู้ครับไม่ใช่นักผจญเพลิง
ความเสียหาย
เนี่ยไฟก็ลามมาถึงนี่เลยนะครับ ดีนะมันไม่ไหม้ต้นยางเนาะ ไหม้แค่หญ้า
พี่โจ้อันละเท่าไหร่ถ้วยที่รองตรงนี้
ปลูกมันไง
อันหนึ่งเท่าไหร่ประมาณยี่สิบสามสิบแล้วแล้วทุกคนตอนนี้ดับไป
ปลูกจะลอย ยาปลูกมันปลูกยา
ตามตอนว่าตอนนี้มีใบมีใบใบยาง เป็น
หน้าผาเนาะ ของไม่ชมพู่ไปยืนจุดนี้แล้วก็เดินไปนู่น
มองป้าป่ะนะ
แล้วก็ไปจับ
น้องหน่อย
ไฟป่าก็ยังขมงขมงเลยนะครับ ฟันยัง แต่คิดว่าไฟก็ไม่น่าจะลงมาเนาะ
ดีที่ว่าตัดหญ้าครั้งก่อนยังไม่สูง
ใครมาตรวจตาเนาะคุณคุณยะคุณเหมือน ป้า เงาตา
เร็วๆอย่าไปนั่งผมจับ เจ้าอยู่ที่
ยาคามันเยอะทำขึ้นทุกปียาคา
ครับ
ก็เลยปลูกยางให้มัน
มันหลุดสองครั้งมั้ง น่าจะเป็นเน็ตหลุดเปล่า
เป็นหลุมยาง
แต่นาทีแต่นาที
ขุดเป็นขั้นบันไดเป็นหลุมหลุมตัดมันเป็นตรง เนี่ยผมขุดเป็นขั้นบันไดขุดเป็นขั้นบันไดเพราะมันเป็น slope
หลายแถวนะคะ
ขุดมันเพียงนั้นไม้ไม่โต
อนุญาตมาถูกเถียงนอนอยู่ที่นั่น
มาโดนแล้วขึ้นมา
เจ้าอยากนอนหน้าบ่เลยโอ้โห
ปีสองปีก่อนตรงนี้
ลุงพันเจ้า เจ้าตรงข้ามเลยวะ
มันเป็นยางเจ้าปูหรือบนแม่
นอนนาเลย
ได้บ่
ปลูกนี่ไฟเข้าที่แล้ว
นี่นะครับ
ต้นยางกันซ้ำแขนนี่เนาะซ้ำนี่แหละก็ไฟบุ่มเขาเรียบร้อยเลยก็ซ้ำยังบ่เหลือ
แม่น
ไฟเข้า
บ่เหลือ
แต่ไอ้ที่มันดำๆงั้นน่ะ ลวกถึงเนี่ยกระเด็ดถ้าอุณหภูมิสูงกว่านี้ไม่เหลือแต่อุณหภูมิประมาณนี้เหลือ
กามันแตก
ฟันยัง
แตก
เลยนะครับ
ทำใหม่แล้ว
มือมือมาเบิ่งรถยางน้ำยางมันสิออกด้วยบัดนี้ มันสิไห้
เป็นปกติเป็นแบบนี้ทุกปีป่ะครับคุณ
ที่ไทยแนะนำ
นี่มันไม่ได้ใหม่เลย
มันเลยตัวของเรา
คือที่แรกไม่ได้ใหม่
ความเสียหาย นะครับ
เราก็รีบมาแล้วก็
หายนับนับต้น
แต่ละคนก็พากันนอนนอนดูเหนื่อยจากการทำงานเดินทางมา พอตื่นมาโห
ยางนี่เป็นยางไอ้
เนี่ยต้องใช้ปูนแดงรักษาครับดูที่ยางที่โดนไหม้ก็จะสภาพอย่างนี้ร้อนๆยังร้อนอยู่เลย
ตาดำมะลีใบใหญ่นะครับ
ตอนนี้ทุกคนพากันดับอยู่ฮะ ดับไม่ให้ไฟมัน ลุกลาม
ตาดำมะลี
มีเชื้อไฟเราต้องดับ
ภาพอาจไม่ชัดนะครับผมขออภัย
น้ำน้ำดื่ม
น่าจะลามมาจาก
ตรงนั้นมีควันอยู่เลย
ใบเล็ก
โซนนี้
ใช่ไหมพี่ต้อง
ใบเล็ก
ภาพอาจไม่ค่อยชัด
อยู่เหมือนกัน
แต่ยาง
ผมก็จะ เดี๋ยวจะมีอัพคลิป ให้ชมนะครับผมนะ
ต้นมันสูงเวลาขาย
มันมันว่าใหม่อีกคนนั้นมันใหม่ยังไง
ข่าวก็รีบมากันครับ
มันก็บ่น้ำนะ
รีบมากันเพราะว่า เราได้ยินข่าวก็มาช่วยกันนะครับช่วยกันดับเนาะ
ข้างบนนะตรง ข้างบนป่าเนาะ เป็นควันไฟน่ากำลังจะมา พยายามแห้ง ไฟง่าย
ตรงนี้ก็ช่วงหน้าแล้ง
ใช่ครับผม เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
ไฟก็ ไฟป่าก็จะเยอะหน่อย บนภูเขายังยังไหม้อยู่เลย ด้านนู้นก็ไหม้
มันเกิดขึ้นได้ไง
ปีนี้ไฟแรงเมื่อคืนก็ไหม้ตรงภูหลวงนะฮะตรงภูหลวงก็ตรงภู
ลมลมมันพัด
ภูเหล็กไฟยอดภูเหล็กไฟก็ไหม้เมื่อคืนฮะ
ต้นไม้มันสีกันเนาะมันเกิดความร้อนเนาะเกิดเป็นไฟขึ้นมา
ช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนก็อย่างอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้
ลามสวนยาง
ยูทูบเบอร์ของเรา
พระเอกอยู่ไม่ได้แย่เลยนะครับพระเอกอยู่ตรงขาว ทำพระ
ต้องย่างไปมาป่ะ
ไฟก็ ลามเข้ามาในสวนนะครับนี่เป็นสวนของลุงพลนะครับ
ใช่ พิชิตพิชิต พิชิตภูผา
ไฟบนภูผาแอกก็ยัง คุกรุ่นอยู่นะครับ
จัดเลยครับ
ต้นเดือนพฤษภาเนี่ย ผมปลูก ไม้พยุง ปลูกให้เป็นป่าเลย จับที่ที่สิบเอ็ดตรงนี้เลย จากตรงนี้ขึ้นไปบนนู้น ไปสุดตรงที่เราทำกันนะ แล้วก็คำนวณเสร็จก็ไปนั่งคำนวณตรงนู้น ก็ถอนตะม็อกสลิงผ่านมาผมก็เรียกเขามาแล้วมาคุยกันตรงนี้ คุยกันถึงเรานั่นอยู่เสร็จปุ๊บผมก็หยอดยางพารายางพาราผมกรีดมาถึงนี่แหละมาแถวนี้แหละ
ยาแค่ยาแค่
อีกสี่ห้าแถวไม่เสร็จ
เป็นเรื่อง แรกไฟไหม้สวนยาง
ไม่เป็นเรื่องหรอกอันนี้เราคุยกัน
ไฟไหม้สวนยาง
เฮ้ย พาทั้งพวกมันเย็นมาเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เจ้าหรือเปล่า